ความเจริญสุขท่านสาธุชน ผู้ติดตามรับชม เส้นทาง วิถีพุทธอิสระ วันนี้ เดินทางออกจากเชียงใหม่ อำเภอแม่วินมาแต่เช้า มา เพื่อ หลังจากกลับจากการประชุมกรรมการ กรรมการการศึกษาของแม่วินวิทยา แห่งการจะสร้างอาคาร อาคาร หอนอนของเด็กนักเรียน ซึ่ง มีจำนวนมากขึ้นเป็นเด็กนักเรียนชนเผ่า เขากลับบ้านยากกลับบ้านลำบากเพราะอยู่ทางไกล ก็ตกลงสรุปก็คงจะต้องรับสร้างเขาเพราะแปลนเขาเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกันว่าให้โรงเรียนกับเด็กนักเรียนมีส่วนร่วม พ่อแม่ผู้ปกครองก็ควรจะเข้ามามีส่วนร่วม ในการสร้างอาคารเรียนด้วยอาคารโรงนอนด้วย ก็จุคนได้สักประมาณร้อยร้อยยี่สิบ เนี่ย สองชั้น แล้วก็มีห้องน้ำห้องซัก ล้าง เขาเด็กกินนอนอยู่ที่นั่น เอ่อเขารับตั้งแต่ป หนึ่งจนถึงม หก ก็ เรียบร้อยแล้วก็คงจะ นัดกันก็ให้พ่ออุ้ยผู้เฒ่าของหมู่บ้านซึ่งเป็นกรรมการการศึกษาของโรงเรียนเขาก็นัดวันมาแล้วว่าวันที่สิบสี่จะต้องเดินทางกลับขึ้นมาเพื่อ ยกเสาเอกตามพิธีของล้านนา เพื่อให้ลูกหลานเขา อยู่อย่างเป็นสุข เนี่ยเป็นฝันกำลังใจให้ลูกหลานที่อยู่อาศัย วันที่สิบสี่ก็แจ้งไปด้วยแล้วกันว่าใครอยากจะ ติดตามลงมาร่วมพิธีกรรมยกเสาเอก ในอาคารหอนอนของโรงเรียน แม่วินวิทยาก็ ขับรถกันมาเองมีที่พักมีอาหารให้ วันที่สิบสี่แล้วก็อาจจะมาสักสิบสอง สิบสามอะไรก็ว่าไป แต่หลวงปู่ก็คงจะต้องอยู่ช่วงพรรษาก็คงต้องสัตหะ กับพระสงฆ์มา สักคืนหนึ่ง เดิน ก็เรียบร้อย ภารกิจ วันนี้ก็เดินทางกลับถือโอกาสผ่านทางสุพรรณก็ต้องแวะดูงานหน่อย เพราะว่าที่อำเภอเนิมบาง เดิมบางนางบวช ท่านทั้งหลายคงทราบว่าได้เอารถแมคโครมาช่วยเขาขุดลอก ลำคลองรอบรอบเขา เพื่อจะกักเก็บน้ำน้ำที่ไหลจาก จากเขาลงมากักเก็บไว้ที่ตีนเขาเพื่อให้เป็น แหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตรของชาวบ้าน ตอนนี้เราก็ ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วขุดลอกเสร็จเรียบร้อยแต่เราก็จะมาดู ความ ความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่านัดที่ผ่านมานัดเขาไว้ว่าเราจะมาส่งมอบงานก็เผอิญไม่ว่างติดภารกิจก็เลยไม่ได้มา อย่าลืมเลี้ยวซ้ายนะ อันนี้เราก็เลยมาดู ที่ส่งมอบงานอันนี้ ถึงพอดี สถานที่ พอนัดท่านนายกอบตอะไรต่ออะไรไว้ ก็ เตรียมร่มด้วย
ไปไหนมาแล้วครับเนี่ย
ไปเชียงใหม่
โอ้โห
ไปประชุมกรรมการศึกษาโรงเรียน
บอกมันต้องทำแบบโฟค่อยนั่งให้
หอท่อประปา
ครับ
จากไหนอ่ะจาก
จากนี่เลย
อ๋อ
เลยเป็น
จากถนนหลวง ตอนนี้ฝนตกชุกก็เลยรถแมคโครก็เลยสั่งให้พักงานก่อน
ต้องหยุดช่วงนี้โอ้โหหลวงปู่รถรถวิ่งไม่ได้กันเลยอะ
เออ แต่มาดูว่าลูกน้องทำเรียบร้อยไหมเพราะว่า
นั่นไม้เดี๋ยวชาวบ้านเขามาตัดไปเผาถ่านกัน
ทางนู้นเขาเก็บเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยครับ
ที่ผ่านมานี่ดูโหตรงนี้ไม่ได้เก็บเลย
ทำยัน เอารถสองคันเหลือก็ลุยยันยัน ยันบ่ายสองแล้วแล้ว
เมื่อ
ขึ้น
วันนั้นว่าจะมาพอดี กับกลัวกลับไปมืดแล้วก็ไม่ได้ป้อนข้าวแม่ พอนัดสามโมงใช่ไหม
ครับ
อืม แล้วฉันก็สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยก็เลย บอกเลื่อนนัด ระยะทางประมาณเท่าไหร่อะโลได้ไหม
อ่าแปดร้อยเมตร
แปดร้อยเมตรพอดีเหรอ อืม อันนี้หมู่อะไรนะ
หมู่หกครับ
หมู่หกตำบล
บนเขาพระครับ
เขาพระอำเภอเดิมบางใช่ไหม
ใช่
หมู่หกตำบลเขาพระอำเภอเดิมบาง เป็นลำรางเพื่อเกษตรกรรม
ครับ
ปีนี้น่าจะน้ำเต็มนะเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ย
เมื่อวานฝนตกเยอะ มันยังไม่เข้าพรรษาหลวงปู่
เออใช่พรุ่งนี้ปรืนนี้ปรืนนี้ เข้าพรรษา
ตอนช่วงช่วงอาทิตย์ที่แล้วโอ้โหเห็นชาวนาวิทย์น้ำเข้านาอีกแล้ว
เออ มันทิ้งช่วงไปนานไงหลายวัน ทางเหนือก็ ตกวันเว้นวัน พอดีหลวงปู่ไปรับ
แต่น้ำน้ำแม่น้ำท่าจีนก็เขาระบาย
เออเห็น
เต็มเพียบนะ
เห็นเต็มเพียบเลยอ่ะ
เต็มเพียบครับ
อืม พอดีไปประชุมกรรมการศึกษาของโรงเรียนแม่วินวิทยาก็ไปรับสร้างอาคาร อาคารสองชั้น โรงนอนให้กับพวกนักเรียนชาวเขา
มา
ก่อนหน้านั้นเคยไปสร้างอาคารเรียนไว้เขาแล้ว
วันนั้นตรงนี้มันสูงก็เลยเอาออกมา
มีเอาดินออกไปใช่ไหม
ครับ
แถบนั้นที่ว่าเอาไปทิ้งข้างในหรือเปล่าหรือใช่ใช่ไหม
ข้างในมันทางนู้น
อ๋อไม่ใช่ทางนี้
มันมันเลนมันเละไง
อืม
วิ่งใกล้ๆวิ่งใกล้ๆเลนตักมาน้ำโจกเลย <laughs> ก็เลยเอาเข้าโกกเลย
อืม
เอามาลงถนนแล้วเดี๋ยวโอ้โหจะเดือดร้อน
เนี่ยเอาบัวมาลงแบบนี้นะ เดี๋ยวมันก็ลงไปมั้งเนี่ย บัวอันนี้มันขึ้นไปที่ดอนหรือมันขึ้น เนี่ย บัวบก
นี่เราเราตักออกอะ แล้วเดี๋ยวนั่นใหม่ เพิ่งประชาคมหมู่บ้านหมู่หกหมู่เก้าก็มาเคลียร์กันเขาก็เห็นไง
อืม ชาวบ้านว่าไงบ้าง
ก็ดีครับ ถึงอยาก
ชาวบ้านดีใจ
ทำให้นอกดีๆให้น้ำอีกหน่อยเดี๋ยวต้องไปทำตรงนู้นดิหลวงปู่ เอาน้ำไปลงนางนู้นให้ได้ แถบทางที่ทหารทำตรงนู้นเนี่ย
ทำไมอ่ะน้ำยังไม่ไหลเหรอตรงนั้น
ก็คือต้องวางท่อไปฮะ วางท่อน้ำนี่ไป
อืม ได้เดินบ้างอ่ะ อ้าวหมา อ๋อพอดีเลยได้เผาถ่าน ได้ไม้เผาถ่านเลย กำลังเผาเลยเนี่ย <laughs> อ้าวตรงนี้ทำไมเขาไม่ขุดอ่ะ
ตรงนี้เป็น ทางที่รถวิ่งผ่านนะฮะ ขึ้นมาขึ้นมาข้างนี้ก่อน
เลย
ครับ แล้วก็ผมกลับไปยังเก่า
เพราะ มันทำไม่เรียบร้อยตรงนี้ขุดไม่หมดอ่ะ สั่งให้เก็บงานให้หมด เกิดอะไรขึ้น
สายทั้งนั้นเลย
อ๋อมันมีสาย
ก็บอกผมหลวงปู่ปะปะเดี๋ยวเขาขอขยายเขตแล้วก็จะต้องเดินฝั่งโน้นไง พอเราทำฝั่งโน้นได้มันก็แจ๋วไง
อืม
ตรงนี้มันก็ทำได้
นี่เป็นหินดานเหรอ
เป็นดินดานครับนี่เป็นดินไม่ต้อง
อืม แต่ทางนู้นทำเรียบร้อยทางนี้ทำไมทำไม่เรียบร้อยเลย เสียชื่อนี่
ไม่เป็นดาน
ฮะมันดานใช่ไหม ขุดไม่ลง อ๋อ ลากหินลากเขา
โน่นนะครับผมไปกองเนี่ย โอ้นั่นนะ
อ๋อ ยังไม่ได้เกลี่ย
ครับกองไว้ก่อน
จะตั้งใจจะทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
มันเดี๋ยวมันก็ต้องใช้ประโยชน์ดีนะครับ
เหรอ
เอาข้างนอกให้ดีก่อนหลวงปู่ข้างในก่อน
แต่นี่ถ้า ทำดีๆให้เป็นที่ ปั่นจักรยานรอบเขาได้เลยนะเนี่ย
ได้ครับ
เออ เอารถเกตมาเกตให้เรียม ไม่ต้องแล้วก็เอามาบดอัดเฉยๆไม่ต้องไม่ต้องไปเทอะไรหรอก
ข้างในนู้นก็มีเป็นปูนเทไปแล้วครับ
เอาเผื่อคนเขาจะดูวิวไง
ครับดูวิวรอบเขา
เออน่ะ เป็นที่ปั่นจักรยานรอบเขาได้เลย ข้างล่าง
บางทีมันก็เอาอะไรอ่ะเขาเรียกจักรยานอะไรเสือภูเขาวัดกันก็ไม่ต้อง
อืม
มาแข่งกันเลยนะเนี่ย
เนี่ยเอาได้ถ้าทำดีๆรถรถไอ้แท็กแท็กแท็กเตอร์ ตีนตะขาบอะ ปาดให้เรียบแล้วบดอัด เก็บไว้ไม่หมดไม่เรียบร้อย เป็นช่วงๆ
หมดตัวก็เลี้ยงควายต่อกับเจ้านี้
เหรอ
ควายไทย
ตัวเขาไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
มัน
โทรให้รถตามมา
ขาดอาหารท่าน หญ้ามันน้อย
เหรอ
ก็นี่เข้าไปนี่ตรงนี้ก็ที่ทิ้งดินเนี่ย ผมตอนแรกผมยังนึกเออถ้าถมนี่ไปเดี๋ยวดินออกลำบากอีก วิ่งไปก็เจอถนนปูนแล้ว
เหรอข้ามอย่างนี้ใช่ไหม
ข้ามนี่เองนั่นเอง
อืม
มันสวยโล่งมาเยอะเลยผมลูก
อืม เนี่ยทำทำเป็นที่ปั่นจักรยาน งามเลยโอ้โหน้ำเยอะไป น้ำเยอะ
ไม่มีน้ำมันคือ มันจะไหลไปนู่นเลยไง
ใช่เหมือนกับทางนู้นมันต่ำไหม ทางนู้นมันมีท่อออกไหมอ่ะไม่มีใช่ไหมเออตัน
ไม่มี ตันไว้
นี่บ้าน
มันรับถนนลงมาด้วยไง
บ้านใคร
คนสติไม่ดีมาปลูกกัน
เหรอ
ในหมู่บ้านนะ ไม่ครับ
ระวังนานเข้าจะกลายเป็น เป็นครอบครองปรปักษ์ไป
ก็เหมือนบ้านซ้ายมือไม่ไม่ได้ครอบครองครับมัน เขาไม่ได้ออกอะไรให้ไง ก็เหมือนบ้านซ้ายมือที่เนี่ย
อืม
ของทหารนะ
อืม
ก็มาอยู่เขาเขามีอยู่มั้ง
ก็อาศัยไปแล้วมีบ้านเลขที่ไหม
ไม่มีใช่ไหมแต่ไม่แน่เมื่อก่อนถ้าเขาขอได้นะ
อันนี้อันนี้ของของชาวบ้านเนี่ย
ไม่อันนี้ของนี่ของรีสอร์ท
อืม
มามาซื้อที่นะไม่มาดูเขาขุดดินไปขายแล้วหลวงปู่ เรียบร้อย
อ๋อ
ซื้อที่ดูเลยใบโฉนดใบหนึ่งสองสาม ไม่ดูก่อนว่าเขาขุดดินเปล่าเรียบร้อย
อืม ถึงแล้ว อันนี้จะต่ำกว่าของทหารขุดไว้ไหม
ต่ำกว่าครับลึกกว่า
เหรอ
เพราะช่วงต่อตรงนี้หน่อยเดียวนะ
ทหารขุดไม่ลงหรือว่างบมีแค่นั้น
นั่นของของทหารเขาครับเดี๋ยวผมก็ต้อง
ประกอบกับ
ทำต่อ
ฮะ
เดี๋ยวก็ใช้งบเทศบาลทำต่อ
อืม เนี่ยได้เลยเดอะพอเหนื่อยนะเนี่ยถ้าปั่นรอบเขาเนี่ย เขาได้ปั่นเออเขาจะได้ไม่ต้องมาวิ่งบนถนนนี่ไง ที่ปั่นจักรยาน
นายกขึ้นมา นายกเลยนะครับ
แต่อันจบ แค่นี้ใช่ไหมหรือเลยไปนู่น
เลยเลยตรงโค้ง
เลยไป
เออเลยไปโค้งนู่น
หลวงปู่ ที่เราเดินไปกันนะโค้งหนึ่ง
ใช่แปดร้อยเหรอ
แปดร้อยครับ
แปดร้อยครับ
วัดแล้วเหรอ
ครับ
วัดในหรือวัดนอกเนี่ย
วัดวัดวัดนอกเลย <laughs> วัดตามถนน
ถ้าวัดในวัดในแปดร้อยวัดนอกกิโลกว่านะ อ๋อนี่เขามีท่อเก่าอยู่
นี่ของเทศบาลเมื่อสักหกปีที่แล้วเขาทำ ทำประตู
ทำเพื่อ
ผมก็ไม่ทราบมันกันออกไปข้ามหน้าแล้วก็ให้น้ำมันมันกะจะกักน้ำไว้ทางนู้นเนี่ย
เออ
เขาทำ
อ๋อ
หลวงปู่ตั้งแต่นี่ไปมันนาหมดอ่ะ ตั้งแต่นี่ไปเนี่ยนาแล้ว
อืม เข้าไปดูข้างในมันเดินข้างใน
แช่หลวงปู่โดยนอกดีกว่านายไม่ได้เลย
แช่แล้ว เออ
ดินนั่นฮะ
โอ้เขาจะกักน้ำมาขังเอาไว้นี่
เราปิดนี่ได้ไง
อ๋อนี่เขามี
มีไลนิ่งเลยไหมนะ
เออ เสร็จเรียบร้อยชาวบ้าน happy แล้วทีนี้ไม่ต้องดูดน้ำไกล
โอ้ครับ โอ้ครับนมัสการครับ
จ้าสวัสดี
วันนี้ประชาคมเอ้ยประชุม
แห่เทียน
ไว้แห่เทียนอยู่ครับ
เหรอ
ครับเสร็จแล้วรีบมาครับ
จะแห่วันศุกร์เนี่ย
อ๋อ
ศุกร์หน้า
ดี โรงเรียนใช่ไหมให้โรงเรียนหรือว่า
โรงเรียนชุมชนครับ
อ๋อ
ในเขตเทศบาลชุมชนโรงเรียนต่างๆครับ เป็นประเพณีงานประเพณี
กี่วัดอ่ะ
ก็ ก็แห่เทียนนี่ก็ให้โรงเรียนก็หรือชุมชนเนี่ยใครวัดใกล้บ้านมันก็ไปหรือใครจะไปวัดที่ตัวเองถนัดก็ได้ครับ
อ๋อ
นี่มีแค่สองวัด
ในหมู่นี้ใช่ไหม
ครับหมู่เขตพื้นที่ผมสองวัดครับ แต่สองวัดนี้ผมก็จัด อ่า เวียนเทียนอาสาฬหบูชาทั้งสองวัดเลยครับ
มีชื่อจ่ายเงินทอนเขามั้งเปล่าสองวัดเนี่ย
<laughs> ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มี
จริงอ่ะ
จริง
เออเนี่ยมันสูงกว่านี่หมดเลยใช่ไหม
นี่ไปอีกครับอีกนิดนึง
แล้วทำไมตรงนี้มันสูงอ่ะ
เริ่มโค้ง
หรือดินมันไหลลง
ขุดไม่ค่อยลงหลวงปู่ขนาดตักไปไม่รู้เท่าไหร่นะ
เหรอ
มันสันเก่าไงหลวงปู่ที่กองไว้แบบของทหารนะเมื่อก่อนมันก็
อ๋
ขุดแล้วไปแปะกันอย่างนี้ไง
อ อืม
ที่เราเดินกันนะฮะแมคโครอยู่ที่สูง นี่ขนาดเอาสันออกแล้วก็ขุดนี่ไปด้วยนะ
อืม
แล้วพอดีโค้งตรงนี้หลวงปู่ถ้ากระแสทางนี้มากก็เดี๋ยวมันจะลำบากถนน ปล่อยอย่างนี้ก่อน
ก็อาจจะเป็นปัญหาถ้าขุดลึกเกินไปเดี๋ยวถนนจะแบะ
ครับ ครับ
จะปริ
เพราะไอ้เส้นนี้อนาคตก็ต้องเทคอนกรีตกันหลวงปู่
เออ
เทไปชนของเก่า
ถ้าเทแล้วต้องต้องไงต้องต้องทำไอ้นั่นนะป่ะ
slope เหรอ
เออทำสแลบไอ้แผ่นสแลบวางนะป่ะ เนี่ยนายกกำลังคุยกันว่าเนี่ยทำ เกตให้ดีๆแล้วก็ทำเป็นที่ปั่นจักรยานชาวบ้านรอบเขาเนี่ย
ได้ครับ
อย่างงามเลย
เมื่อกี้ผมประชุมแล้วชาวบ้านก็บอกตรงขอปิดหน่อยกลัวคนเอาขยะมาทิ้ง ตรงที่เมื่อกี้ตรงท่อตรงนั้น
ตรงไหน
อีกทางที่รถออกเลย
นะ
อ๋
ครับ
อ
ไม่รถวิ่งเข้า
แต่ว่าถ้าเป็นจักรยานได้เพราะว่าเราถ้าเราทำทางกันได้
ไม่ปั่นปรับเรียบแล้วบดอัดให้ดีนั่นแหละ รถแทรกเตอร์มาวิ่งสักวันหนึ่ง ปาดให้เรียบบดอัด
รอแท็กเตอร์นายกพลก่อน
อืม
นายกพลแท็กเตอร์เสีย
แล้วก็บดอัด หมดยัง
นิดหน่อยหน่อย
โอ้ แปดร้อยเหรอ
ครับ
วัดกันยังไงวะ เดินเหนื่อยเดินเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ปู่เอาก้าที่ไปปลูกที่เชียงใหม่เนี่ยก้าที่นี่ป่ะครับ
กล้าไม้เหรอ
ครับก้าไม้
ไม่เอาที่เมืองกาญเมืองกาญกับราชบุรี
นี่เจาะแค่นี้ของปลูกที่เรา
เออ
ผมก็เมื่อวานไปเอามาโอ้โหบอกอยู่ใกล้ๆไหมไปเอาจะหมดแล้ว
เหรอ
ครับ
อ๋อแค่นี้เอง
เก่าเนี่ย ครับ แค่โค้งที่เราขึ้นกัน
นี่สุดแค่ตรงนี้ฮะนี่แนวแนวทหาร
เนี่ยที่เราขึ้นกัน
อ๋อ
เบิกให้มันกว้างไปก่อนให้น้ำมันมานี่ไง
อ๋อนี่ฝีมือทหาร
ครับ
เดี๋ยวราษฎรจัดการทีหลังครับ
<laughs>
ดีกับไม่ดี
งบงบหมดนะโยมเอ้ยงบมันมาน้อยก็ทำได้ไงได้
หลวงปู่ดีค่ะทำไร slope slope ดีกว่า
ปู่หลวงปู่ได้แค่นี้ก็ แจ๋วแล้ว หลวงปู่เอามาทำเป็นให้มีเออทำมาทำมาทำมาทำทำกันเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีไปเองหลวงปู่
เออ เออเดี๋ยวก็ดีไปเองดีกว่าไม่ทำเลย
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วทำให้มันได้ดี
ก็หลวงปู่คิดดูอะไฟฟ้าก็เข้ารีสอร์ทก็สร้างเดี๋ยวค่อยดูเต็ม
ใช่อันนี้ท่าทางมันจะเจริญขึ้น
คนมันจะมาอยู่ข้างนอกกันนะหลวงปู่มันอยู่สบายๆอากาศ
ใช่อากาศดีอากาศดีคนในเมืองเดี๋ยวนี้เหมือนกับที่แถวเชียงใหม่อะ
ครับ
เต็มไปหมดละคนเมืองเขาไปซื้อทำ บัวไร่ไปนาทุ่งท่า
ปลูกไปโน่นปลูกอะไรบ้างครับที่เชียงใหม่
ฉันไปเที่ยวนี้ไปประชุมกรรมการศึกษาของของโรงเรียนที่เคยอุปถัมภ์ไว้สร้างอาคารเรียนให้เขาทีนี้มันเด็กนักเรียนปีนี้เขาขยายโอกาสมาสองปีจากสามร้อยมันขึ้นเป็นหกร้อยไง
เท่าตัวเลย
เออแล้วก็มันมีเด็กต้องนอนค้างอยู่สามร้อยกว่าคนน่ะ ให้นอนค้าง
ชาวเขาอะเหรอ
ชาวเขาอ่ะเพราะมันกลับไม่ได้ไง
อ่ะ
มันห้าสิบกิโลหกสิบโลเงี้ยเดินทางลำบาก รถลาไม่มีก็เลย มันก็ต้องกินต้องอยู่สามมื้อแล้วก็มีที่นอนที่ที่นอนมันคับแคบมากเราก็อุปถัมภ์เรื่องการกิน ก็ ให้ทุนการศึกษาไว้ทีนี้โรงเรียนเขาก็เลยขอร้อง เมื่อเป็นไปได้ไหมจะทำให้อาคารเรียนมันอาคารนอนมันเพิ่มขึ้น เพราะมันอยู่กันอย่างกับปลาทูอ่ะ
นะ
โอ้โห
เราเข้าไปนี่เรานึกว่ามันนอนแล้วมันตื่นขึ้นมาเช้านี่มันสมองมันจะได้ โล่งโปร่งที่จะเรียนหนังสือรู้เรื่องไม่ขนาดเราเข้าไปครึ่งชั่วโมงเรายังมึนเลย กลิ่น ก็เลยเออเดี๋ยวสร้างอาคารให้เขาสองชั้น บรรจุคนได้สักประมาณร้อยกว่าคน
อาคารนอนก็ต้องนั้นได้ดี
เออ ต้องทำเตียง
ยิ่ง ช่วงก่อนเป็นที่ไหนแล้วที่ไฟไหม้ที่
ไม่ที่ว่าหดตัวลงมา
เออก็เตรียมเตรียม หนองหอย
อ๋ออำเภอหนอง
ก็งบประมาณสักห้าล้านกว่าบาท ก็จะให้เสร็จภายในช่วงออกพรรษา ทำถวายพระเจ้าอยู่หัว
ครับ สามเดือน
เออสามเดือนกว่า
ครับ
เดี๋ยววันที่สิบสี่นี้เขาก็จะยกเสาเอกเริ่มต้องต้องสัตหะไป
ไปนู่นอีก
ไปอีก
โอ้โห
<laughs> ฉัน เดินทางไม่ไหว
กระดูกกระดูกหลวงปู่ก็ชักไม่ค่อยดีกระดูกหลัง
เออไม่ไหว
แล้วย่าเป็นไงบ้างครับ
ก็ สองสามวันที่เห็นที่รายงานว่า ถามว่าฉันไปไหนปกติทุกเย็นต้องไปป้อนข้าว
ครับ เดี๋ยวผมดูในเฟซหลวงปู่ <laughs> ป้อนข้าว
เออ แกก็
ในหลวงนี่ไง
พ่อแม่ต้องดูแล หน้าที่ลูก ก็ ตรงนี้ก็คงจะต้องรอแล้งแล้วมั้งถึงจะมาทำได้อะ
ไม่ไม่เป็นไรครับ ก็รออีกหน่อย
อืม แรงแล้วก็ค่อยมาปรับห่างนี่นี่จากนี่ไปอีกได้กิโลแม่ถึงไอ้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 ที่ ออกกำลังกายตรงนั้นน่ะ
ประมาณ
ไอ้ลานกีฬานะ
ใกล้ๆกิโล
อืม แปดร้อยเมตรกว่าๆ
ครับ
อืม แต่มันก็คือไม่ต้องอะไรมากแล้วมันเพียงแค่เก็บดินชายนี้ใช่ไหมชายขอบ
ครับ เพราะช่วงนู้นมันจะดีแล้วไงมันมีแค่ช่วงสั้นนะ
เออ คือถ้าทำตรงนี้ให้มันโล่งได้เนี่ยมันก็จะพัฒนามาเป็นลาน ปั่นจักรยานลานวิ่งให้กับคน
ได้
เออแล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไอ้ต้นคูณนะคุณ
ฮะ
สวยๆอ่ะปลูกล้อมรอบเขาเนี่ยโอ้ถึงเวลามันออกดอกเหลืองคูณมันทนแล้ง
ฮะ
ครับ
คูณโตไวด้วย
เออตัวไวทนแล้งสวย
ปลูกที่ผมปลูกที่บึงกำมะเชียน ต้นแค่เนี้ยสูงสักประมาณสัก ไม่ สักห้าหกนิ้วอะแป๊บเดียวตัวนี้เป็นอย่างนี้
เออ
ปีสองปี
คูณกับไอ้อะไรอะไรอะไร เออเหลืองปิยธร
มันไม่แข็งเลย
เออแต่คูแต่คูณแข็งกว่า
แต่เหลืองเหลืองก็อึด
ครับ
คูณไม้แข็ง
คูณมันใหญ่กว่าโตใหญ่กว่า
นมัสการค่ะ
เออคูณโตไวแล้วก็ไม้ใช้ประโยชน์ได้ใช้สอยได้เพราะไม้เนื้อแข็งถ้าอายุมากๆนี่ทำกระดานได้ทำเสาได้
ตอนนี้สุพรรณจะนิยมปลูกเหลืองกันเยอะ
เหลืองวิยาธรอ่ะ
เรียทอง
อืม
เพราะว่าเส้นที่จากสำ สำชุกไปด่านช้างนะเมื่อช่วงเมื่อสักสองสามปีที่แล้วอะทอทอมาถ่ายรูปไปลงฉากหลังประชุมใหญ่ทอทอ
เออ
พอ
เนี่ย
ปีเดียวแล้วอีกปีหนึ่ง
โตมาแล้ว
ต้นหญ้าขึ้นเงี้ยพวกไปจุดไฟเผาต้นนี่ตายหมดเลยฮะ
หมดเลย
มันอย่างเงี้ย
ปลูกพอปลูกปลูกแทนก็ไม่ดีเพราะมัน
หลวงพ่อ
ไม่ดี
จะเล็กก็มันจะเพราะต้นใหญ่กำลังออกโอ้โหแต่ละปีออกสวยมากอะ
เล็ก อ่า เนี่ยเนี่ยถ้าปลูกรอบเขานะโอ้โหงาม เพราะเรามีเขาเป็นฉากอยู่แล้วไง ห่างกันต้นหนึ่งสักสองเมตรสองเมตร สี่เมตรก็ได้
ถ้าถ้าหลวงปู่ออกริมคลองเนี่ยจะเห็น
ผมจะใช้ ที่ผมปลูกนะผมจะใช้ว่าสมมติถ้าตรงนี้ยางนาใช่ไหมก็จะเว้นไว้สองสามต้นช่วงละสี่เมตรเนี่ยเป็นต้นเล็กหน่อยแล้วก็เป็นยางนา
อืม
ครับ
ยางนาก็ดี ยางนาไปเอาพันธุ์ที่ไหนอะ
ที่นี่ฮะ
พอชำ
ศูนย์เพาะชำหน้าสุพรรณบุรีแต่ปีนี้หมด
ได้เลยอะ ได้ยัง
แต่เราก็ยังมีสต็อกอยู่นิดหน่อย
อืม
ยางนาพยุง บางต้นพอปลูกนี่ปุ๊บ วันนี้ปลูก ต้นเล็กๆนะปลูกเสร็จพรุ่งนี้หาย
งัวกิน
ชาวบ้านเราไปปลูก
รัก รัก
พยุงเนี่ยบางที
แต่นี่งัวนี่งัวเข้าไปเลี้ยงป่ะ
ก็เมื่อกี้เห็นต้อนมาแล้วควายฝูง
ก็มี
เอาถ้าถ้าไม่ถ้าปลูกต้นไม้ไม่ได้เลยอ่ะมันเอาไปกิน
ก็ต้อนมาแล้ว
มีมีมีควายอยู่ฝูงหนึ่งอ่ะใน
หมด ต้องกั้น
เพราะว่าเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวกั้นตรงนั้นแล้วก็คงไปไม่ได้แล้ว
ยกไอ้ของ อ่ามีมีอยู่ฝูงหนึ่ง
อืม ต้องกั้นถ้าปลูก
ก็ต้องบอกเขา
ก็จะขุดนี่ก็ได้ประโยชน์เยอะหลวงปู่มันก็ไม่เข้าไปแล้วทีเนี้ยกั้นตรงนี้ที่
เดี๋ยวพอตรงนี้ผมก็เตรียมจะทำทำไอ้ทางไอ้ที่ปิดกั้น
จะปลูกเมื่อไหร่อ่ะ นายกทำเตรียม
ก็ผมจะปลูกวันที่ยี่สิบแปดนะฮะ
หลวงปู่จะเอาคนมา
วันเกิดพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
วันที่ยี่แปดเหรอ
ครับยี่สิบแปด
ยี่แปดฉัน
แต่ว่าผมผมว่าผมจะปลูกบึงนู้นก่อนบึงหนองบัวก่อน
อ๋อ
แล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะว่างๆก็จะทยอยมาปลูกเรื่อยๆครับ
ถ้าจะปลูกตรงนี้ตรงนี้ก็ต้องปรับใหม่ตรงนี้เนี่ย
ก็ต้องปรับ
เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวรถมันวิ่งทำงานเนี่ยต้องมาเรา
อืม
เราต้องดูก่อน
ต้องมาปรับทำอีกไง
แต่ตอนนี้มันยังแฉะอยู่
คือถ้าจะทำถ้าจะทำต้องมาทำฝั่งนี้ก่อน
ยังแฉะ
ปรับพื้นที่
ปลูกไม้ไว้เยอะวันหลังลูกหลานเราจะได้เห็น
ครับ
เอาละไปละขอบคุณมาก
ครับ
โชคดี
จ้ะ โอ้โห เป็นโอกาสดีของเทศบาลเขาพระเลยนะคะเนี่ย
ต้องต้องชมท่านนายก
สุพรรณมีที่เดียวเหรอครับหลวงปู่
เก่ง สุพรรณ สุพรรณมีที่เดียวเพราะว่าแต่ละที่เขามันมันเข้าฤดูฝนแล้วไง
ฮะ
มันขุดไม่ได้แล้วไง
เราโชคดี
ต้องรอให้แล้งก่อนแล้วถึงจะ
ขุดขุดเสร็จปุ๊บฝนตก
ฝนมาเลย
ครับ
หลวงปู่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เทศบาลฝากไว้ค่ะที่ที่ปลูกไว้อะค่ะ
อ่า
หลวงปู่ช่วยช่วยลุงหน่อยนะคะ
นี่เดี๋ยวจะกลับ เดี๋ยวเอานะ
ยังไม่ได้ไปคุย
พอดีผมช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่เลยเดี๋ยวประชุมไปคุยกับหัวหน้าที่ดินนี้ก่อนแล้วก็ผมค่อยไปหา
จังจังหวัดนะ
ยังไงประสาน
ก็ไปคุยกับจังหวัด
ประสานกับหลวงปู่หลวงปู่ช่วยเลยนะคะ
เดี๋ยวถ้าอธิบดีกรมบรรเทาสาธารณภัยท่านไปเป็นไอ้นั่นแล้วนี่เป็นปลัด
ปลัดกระทรวงแล้วครับ
เออน่าจะคุยได้ไม่ยาก
หลวงปู่ที่ไหนก็คุยง่ายค่ะ หลวงปู่ที่ไหนก็คุยได้ค่ะ
ไม่ได้อย่างเดียวเรื่องเงินทอนเนี่ย